วันนี้เป็นจะมาสอนน้ำสารพัดยำนะคะยำวุ้นเส้นยำมาม่ายำได้หลายๆอย่างยำไข่ดาวก็ได้นะคะโดยการสอนคุณไปทำน้ำยำมีดังนี้ค่ะมีน้ำตาลทรายมีรสดีมีน้ำมะนาวมีผงชูรสและก็มีน้ำปลาแค่นี้นะคะ สูตรนะคะก็คือ น้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาล2ช้อนโต๊ะนะคะคุณคูณเลยค่ะ แล้วก็รสดี1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงชูรส1ช้อนชาค่ะ นะคะ1ช้อนชา นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ คุณก็กวนให้เข้ากันนะคะให้น้ำตาลละลายอะค่ะ นะคะให้ทุกอย่างละลายละลายจนเป็นน้ำเลยนะคะแล้วคุณก็ไปยำได้หมดเลยค่ะ ยำมาม่า ยำวุ้นเส้น ยำหมูยอ ยำทะเลได้ทุกอย่างเลยนะคะแล้วคุณก็ เนี่ยแหละค่ะเอานี่แหละค่ะไปใส่ที่สอนเนี่ยนะคะคุณลองไปทำดูค่ะ จะได้รสชาติที่อร่อยมากนะคะ